แม้กระทั่งอิบาดะห์ที่เรามองว่าเป็นการเสีย จ่ายซอดาเกาะห์จ่ายซะกาตเนี่ย ผิวเผินของเราเนี่ยเรามองว่าเรากำลังเสียตังค์เสียเงิน แต่รู้ไหม ซอดาเกาะห์ที่เราจ่าย ซะกาตที่เราจ่ายเนี่ยนั่นแหละคือสิ่งที่จะอยู่กับเรา ในขณะที่100 บาท300 บาทที่เราไปซื้อขนมจีนไปซื้อไก่ทอด อันนั้นมันหมดนะอันนั้นเราไม่ได้ใช้ เพราะอะไร หมดไงเรากินหมด แต่1 บาทที่เราหยอดให้กับมัสยิด2 บาทที่เราให้กับเด็กกำพร้า อันนั้นถูกเก็บไว้ที่ไหน เก็บไว้ในบัญชีธนาคารของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียบร้อย มุมมองเราอ่ะมันต่างกัน เราจ่ายซะกาตเนี่ยไม่ใช่เป็นการเรียกร้องว่าอัลลอฮฺตะอาลาต้องการเอาซะกาตของเราไปใช้กับพระองค์เอง พระองค์ต้องการเงินของเราไปทำอะไร ต้องการเหรอ นี่คือความหมายของคำว่าวะลายัสอัลกุมอัมวาละกุมอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ต้องการทรัพย์สินของเจ้าอัลลอฮฺตะอาลาจะเอาทรัพย์สินของเราไปทำอะไรอ่ะ เอาไปสร้างวังเอาไปสร้าง เอาไปซื้อ อะไรอ่ะไม่มี แล้วที่เราให้อ่ะเราให้กับตัวเองเราไม่ได้ให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซะกาตที่เราออกไปเราไม่ได้ให้กับอัลลอฮฺ อัลลอฮฺตะอาลาเก็บเอาไว้ให้เรา และเพิ่มพูนให้กับเรา ซุบฮานัลลอฮฺ เพราะฉะนั้นเข้าใจใหม่ นะครับ อะไรคือข้อเท็จจริง ของสมบัติของเราก็ดีเงินของเราก็ดีชีวิตของเราก็ดีดุนยาทั้งหมดของเราก็ดีทั้งหมดเนี่ย คืออะไร และเวลาที่เราทำเราให้เราสละคืออะไรต้องเข้าใจใหม่